กรี๊ด แอฟควงนนกุลฉลองวันเกิดเพื่อนสนิท แคปชั่นเด็ดมาก ฟินยกด้อม แคปชั่นเพื่อนแม่ไม่ผิดหวังจริงๆ คุยกันมาร่วมปีแล้วยังไม่ใช้สถานะของแฟนสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์พักหลังบอกเลยว่าฝ่ายชายก็เดินหน้าหยอดขนมจีบรัวๆ เล่นเอาแฟนคลับก็ฟินจิกหมอนกันยกด้อม โยนไม้พายทิ้งกันหมดแล้ว ล่าสุดมีโมเมนต์น่ารักที่แม่แอฟชวนนนกุลไปเจอแก๊งเพื่อนสนิทสมัยมหาวิทยาลัย พร้อมกับน้องปีใหม่ งานนี้เพื่อนสนิทก็ไม่รอช้า โพสต์ภาพร่วมเฟรมแสนอบอุ่นมีแคปชั่นว่า Happy Birthday สุขใดเล่าจะเท่าคืนวันศุกร์ สุขมากหรือเปล่าไม่รู้ แต่สุขอยู่อะ รู้สะ จะศุกร์หรือจะเสาร์เพื่อนไม่เหงาอีกแล้วสิ ก่อนหยุดวันเสาร์ลองมาหยุดที่เราก่อนได้นะ จีบยากหรือเปล่าไม่รู้ แต่จีบอยู่อะ รู้แล้ว tie-in เพลงประกอบเพื่อน ปอดวัว นิเทศ 34 เช่นกัน ด้าน FC เห็นภาพว่าฟินแล้วอ่านแคปชั่นก็ฟินกว่าเดิม อดใจไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ โดดเด่นเรื่องแคปชั่นต้องยกให้เพื่อนแม่แอฟคนนี้ คุณอุ๋ม ผู้นำหมู่บ้านแอฟนนท์เลยทีเดียว คุณอุ๋มไม่เคยทำให้ผิดหวัง ทั้งแคปชั่นและแฮชแท็กดีต่อใจค่ะ ทั้งแคปชั่นและแฮชแท็กสะเทือนอีกแล้ว แฟนคลับพี่แอฟใจฟูมากครับ เจอแคปชั่นคุณอุ๋มเข้าไปสุนทรภู่ยังต้องยอมแพ้ สุดยอดแคปชั่นพี่อุ๋มไม่เคยทำให้ผิดหวัง